สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องการฝึกจิตเจริญสตินะคะเป็นแนวทางจากคำสอนของแม่ชีเจิ้นที่เราได้ข้อมูลมาจากคลิปวิดีโอบน YouTube ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดประเด็นสำคัญนะคะ เกี่ยวกับความคิดสติลมหายใจแล้วก็สภาวะต่างๆ ที่อาจจะเจอระหว่างฝึก รวมถึงข้อควรระวังด้วยค่ะ
ครับ เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเน้นความเข้าใจจากข้างใน ไม่ใช่แค่จำเอาตามตัวหนังสือ
ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสติกับความคิดให้ชัดๆก่อน
ใช่เลยค่ะ คือแม่ชีท่านมีเปรียบเทียบที่แบบเห็นภาพมากเลยนะคะ ท่านบอกว่าสติหรือความรู้สึกตัวเนี่ยเหมือนท้องฟ้ากว้างๆ
อืมครับ
ส่วนความคิดต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมา ก็เหมือนก้อนเมฆอะค่ะ ลอยมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกับท้องฟ้า
ครับผม หน้าที่คือแค่รับรู้ รู้ว่ามีเมฆแต่ไม่ต้องลอยตามเมฆไป
ค่ะ แค่กลับมารู้สึกตัวกลับมาที่ฐานของเรา
ซึ่งฐานที่ท่านแนะนำก็คือลมหายใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ไอ้ตรงรู้ทันความคิดนี่ก็น่าสนใจนะคะ ท่านเปรียบเหมือนเล่นเกมตีตัวตุ่น
อ๋อ ครับครับ <laughs> อันนี้ผมก็ชอบ <laughs> หัวเราะเล็กน้อย
ค่ะ พอความคิดโผล่มาก็เหมือนตัวตุ่นโผล่เราก็แค่รู้ทัน เหมือนเอาค้อนตี แล้วก็รีบดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ
ใช่ครับ ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกดดันตัวเอง แต่ต้องทำต่อเนื่อง
แล้วทำไมต้องกลับมาที่ลมหายใจเป็นหลักล่ะคะ มีฐานอื่นไหมคะแบบว่า
มีครับ มีฐานอื่นๆได้ แต่ลมหายใจเนี่ยท่านแนะนำเพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้วไงครับ
อ๋อค่ะ
มันเป็นธรรมชาติเข้าถึงง่าย ท่านใช้คำว่า กรรมฐานหรือวิหารธรรมก็คือเหมือนเป็นบ้านเป็นที่พักของจิตนะครับ
เป็นที่พัก
ครับ การฝึกก็แค่รู้ตามจริง คือไม่ต้องไปแต่งเติมอะไร ลมหายใจตอนนั้นมันจะรู้สึกหายไปหรือยังมีอยู่ หรือมันเบามันหยาบก็แค่รู้ไปแบบนั้น
ไม่ต้องพยายามไปหาหรือไปบังคับให้มันเป็นแบบที่เราอยากให้เป็น
ถูกต้องครับ ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปตามหา
เป็นฐานที่มั่นคงดีนะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ที่แม่ชีท่านเน้นเหมือนกัน คือเรื่องสภาวะที่เรียกว่าฌานหรือความสงบมากๆนะคะ
อ๋อครับ เรื่องฌาน
ท่านบอกว่าบางทีลมหายใจทางจมูกอาจจะเหมือนหายไปจนบางคนกลัว
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญมาก เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนเลยนะ ในการปฏิบัติ คือพอนิ่งมากๆ สมาธิมันละเอียด จิตมันก็ละเอียดตาม
ค่ะ
การรับรู้ลมหายใจทางกายหยาบๆเนี่ย มันจะเบาลงเบาลงจนแทบไม่รู้สึก ซึ่งมันไปกระตุ้นสัญชาตญาณความกลัวตายได้ เพราะเราชินกับการต้องรู้สึกว่ามีลมเข้าออกตลอดเวลา
อืม แล้วท่านแนะนำว่ายังไงคะ ถ้าเจอแบบนี้
ท่านบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ ให้ดูเข้าไปครับ คือแค่รับรู้สภาวะที่มันเป็นอยู่ตอนนั้นตามจริงเลย ไม่ต้องพยายามหายใจแรงขึ้นหรือตกใจ
อ๋อ แค่ดูเฉย
ครับ เพราะถ้าตกใจหรือพยายามทำอะไร สมาธิมันจะคลายทันทีเลย
ๆ โห ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นี่คงจะแบบมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะคะ
มากเลยครับ มันเหมือนบททดสอบความเข้าใจความตั้งมั่นจริง ๆ ผลที่ได้คือ ความสงบที่ลึกซึ้งมาก เหมือนเรามีเกราะข้างใน
ทำให้รับมือกับอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น
ใช่ครับ ไม่หวั่นไหวง่าย แต่ท่านก็เตือนเหมือนกันนะ เรื่องข้อควรระวัง
ค่ะ
คืออันตรายจากการยึดติดในความสงบนั่นเอง
เอ๊ะ ปกติเราก็อยากได้ความสงบใช่ไหมคะ แล้วทำไมต้องระวังการติดในความสงบด้วยล่ะคะ
นั่นสิครับ ฟังดูขัดๆเนาะ แต่จริง ๆ แล้วการยึดติดเนี่ย แม้จะติดในของดีอย่างความสงบ มันก็ยังเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง
อ๋อ
มันอาจทำให้เราหลงได้ครับ หลงคิดว่า เออ เรานี่เก่ง เราพิเศษกว่าคนอื่น หรือเริ่มเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น
อือฮึนั่นคือเริ่มขาดสติแล้ว
ถูกต้องครับ ขาดสติ เพราะเผลอไปเป็นเจ้าของสภาวะนั้นเข้าให้แล้ว คือกิเลสมันชอบความเป็นเจ้าของ ชอบคำชม ชอบเปรียบเทียบ
แต่ธรรมะคือแค่เห็นตามจริง
ใช่ครับ เห็นตามจริง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรให้ยึดเป็นของเราจริง ๆ
เข้าใจเลยค่ะ แม้แต่ความสุขความสงบมันก็แค่สภาวะหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป การรู้ทันตรงนี้แหละคือปัญญา เท่านั้นเอง
ไม่ได้อยู่ที่เรื่องข้างนอกเท่าไหร่
พอเห็นประโยชน์ของการมีสติ เห็นโทษของการไหลตามกิเลสชัด
ใช่ครับ การปฏิบัติที่ถูกทางไม่ยึดติด มันก็จะค่อยๆเกิดขึ้นมาเอง
ๆ แล้วหลักที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ค่ะ ทาน ศีล ภาวนา 3 อย่างนี้ เกี่ยวข้องกับการฝึกจิตแบบนี้ยังไงคะ แม่ชีท่านเน้นตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ท่านเน้นว่าต้องทำควบคู่กันไปครับ ไม่ใช่แยกส่วนกันทำ
อ๋อ ต้องไปด้วยกัน
ครับ ทานเนี่ยไม่ใช่แค่ให้ของนะ แต่คือการฝึกสละความยึดติด สละความเห็นแก่ตัว เป็นเจตนาที่จะให้
ค่ะ
ส่วนศีลก็เป็นกรอบ เป็นพื้นฐานไม่ให้เราไปเบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนตัวเอง สร้างความมั่นคง
แล้วภาวนา
ภาวนาก็คือการฝึกสติ ฝึกปัญญานี่แหละครับ ทั้งหมดเนี่ยต้องทำด้วยความเข้าใจในเจตนาที่ถูกต้องนะ ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้บุญเยอะๆ หรือทำตามๆกันไป
ค่ะ ไม่ใช่ทำเพื่อหวังผล หรือทำเพราะหลง
ครับผมต้องเข้าใจแก่นของมันจริง
โอ้โห เป็นภาพรวมที่เชื่อมโยงกันดีมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการนั่งสมาธิ แต่เป็นการปรับมุมมอง ปรับวิถีชีวิตเลย
ๆ ใช่ครับ แก่นมันอยู่ตรงนั้นเลย คือเปลี่ยนจากข้างในผ่านการลงมือทำแล้วก็คอยสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้ก็อยากจะฝากให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ถ้าเราลองฝึกเฝ้าดูความคิด อารมณ์ ความรู้สึกข้างในของเรา อย่างที่มันเป็น โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่ให้ค่า ไม่ยึดว่านี่ของฉัน ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย แนวทางนี้มันจะเปลี่ยนมุมมอง หรือวิธีที่เราตอบสนองต่อเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างนะคะ